And eyes to eyes, is this taboo? You have defeated. Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see.
สวัสดีทุกคนผม Aito-Sama GamerTH นะวันนี้ก็มารีวิวการ์ด Buddyfight ชุด S S P ก็ไม่ได้รีวิวการ์ดซะนานเลยก็เดี๋ยวจะเอาของในกล่องให้ดู อันนี้เป็นเอ่อสภาพกล่องเฉยๆนะ ของเออเปิดแยกไว้แล้ว แล้วก็อันนี้การ์ดสุ่มหลังกล่องของเอ่อกล่องนี้เป็นตัวอย่างของการ์ดในนี้ให้ดูอ่าเริ่มที่ไลเทแล้วกัน deck หลักผม ก็นี่บัสอ่าจักรพรรดิสายฟ้าจอมอ่าจักรพรรดิสายฟ้าจอมพิชิตบาลบัสดาโกรยลเก่งอ่าชื่ออะไรพวกนี้ไปอ่านเอาเนาะอืมนี่ ผมจะวางความไว้เนาะใบไหนอ่านแล้ว ใบสำคัญก็จะอ่านให้บางใบแล้วกันการสุดยอดสุดยอดการปะทะบัสเกาใบนี้โคตรโคตรสำคัญ แล้วก็บัดดี้เก่าของตัว ส่วนตัวผมมองว่าเออไปใช้ Overturn ดีกว่าเก่งกว่าเยอะ อันนี้ reprint อันนี้ใส่คู่กับการเซตของภาคเล็กก็ได้ อันนี้โล่ใหม่โคตรดี อันนี้เดินชิวโล่แห่งจอมพิชิต แล้วก็อันนี้ทีวีแพนด้า แล้วก็โกลบุสโคตรดีเลย reprint แถม art ใหม่ให้ด้วย ใบนี้ผมไม่เคยมี เพราะไม่ได้ซื้อชุดศูนย์หนึ่งเอาไว้ ต่อไปก็คู่ปรับของไอเทคลีออสเอ่อเดี๋ยวนะ นี่เวอร์ชันเก้าเวอร์ชันนี่ศูนย์แจ็คก็อตไม่ได้เล่น ไม่มี deck ไม่มีเลยเลย มีแต่ของที่ได้จากเนี่ยพวกนี้ แล้วก็โล่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น reprint นะน่าจะเป็นของใหม่ นี้ด้วย อันนี้ก็ด้วย อันนี้เก็ตก็อตมินิ อันนี้เดลเบิร์ก เอ่อ เป็น reprint art ใหม่มั้ง แล้วก็อันนี้เป็นสเฟียร์ร่างของเคออสเรื่องการปะทะเกก็อตแอนด์วิดอม แล้วก็ เอ่อ มังกรเทพจักรกลทะลวงฟ้าเคออสบัส ต่อไป เอ่อ เอาเป็นของในไลเทก่อนแล้วกัน เป็น เอ่อ อาบิเกล เป็นอาบิเกลโอเวอร์โทรอ่า ก็ความสามารถประมาณนี้ แล้วก็การ์ดของอาบิเกล น่าจะไปใช้คู่กันแหละ เพราะมันมีรูปของไคโตะอยู่ แล้วก็เรือรบ อันนี้ skill ผมก็ยังไม่ได้อ่านแหละ ไม่รู้ว่าจะดีกว่าอันเก่าหรือเปล่า ต่อไปเออเป็นดง เอ่อ เอลกิโฮเต้ ก็ มันเอาไว้เล่น deck ตัวเองอะที่ผมเห็นในนี้เพราะว่าเพราะว่าเธอมันเอาไว้ใส่สองอันนี้ แล้วสองอันนี้มันไม่ติดจักรพรรดิอะ ก็ใส่ deck จักรพรรดิไม่ได้ ต่อไปก็แจ็ค แจ็คกับอาโทล่า แล้วก็ดอกนาม แล้วดอกนามก็ใส่ในจักรพรรดิไม่ได้อีก แล้วก็ของจักรพรรดิ อีกใบหนึ่ง อ่าลูกพี่ไดนาไมต์ วีเกอร์ไดนาไมต์ อืม แล้วก็อันนี้ของคาตานะ อ่าคาตานะนี่มันมีของทั้งไดทีแล้วก็ของเคออส ก็นี่ นี่ แล้วก็เวทมนต์แล้วก็ไอเทม ชื่อก็อยู่ข้างล่างเลย ต่อไปก็ของ Danger World ประมาณนี้ มอนเตอร์สองใบแล้วก็เวทมนต์หนึ่งใบ เป็นของ Chaos ใส่ใน Chaos ได้หนึ่งใบ แล้วก็เอ่อ ดาบ มี มอนเตอร์หนึ่งใบ ไอเทม แล้วก็เวทมนต์ แต่เอ่ออันนี้มันของหลักอยู่แล้วของอันนี้ที่อยู่ในกับเคออสอะ แล้วก็ อันนี้สายเล่นกับของอันนี้ของโลกร้าย ก็อยู่ฝั่งเคออสนั่นแหละอันนี้ แม่เสียดายไม่มีเอสโมได ก็ประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ดูไปตอนต้นคลิปอันนี้คือเอ่อการ์ดหลังกล่องแล้วผมได้ของเคออสมาดูของอีกสองกล่องที่เหลือกันจะได้อะไร ก็ไปแกะมาเรียบร้อยแล้วก็ เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน ฟึบ อ้าว แม่ ผิดซะได้ผิดพลาดซะได้แม่แม่นี่ของจริงอยู่นี่ ข้างหลังนี่หยิบให้ดูเลยเดี๋ยวเพิ่งจะแกะ ดูนะดูดูดู ใบแรกเป็น ปุ๊บ อะ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย แล้วก็อีกใบ ฟึบ โอ้โห ซ้ำ <laughs> ได้ของเกียวมาแต่ใบเนี่ย ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปกันนะครับก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ